ตาจับมาไม่ไกลนะคะ โอ๊ยโอ๊ยตายหล่นนี่นะคะนี่น้องสตาร์นะคะ จับมาสองตัวได้ ชึบ หนูหรือช้างไม่รู้ ได้ตัว อ๋อช้างช้างใช่ปะ อ๋อช้าง นี่ สีฟ้าที่ชี้ด้วย ก็ตัวพิเศษตัวที่คนอยากได้อยากได้อยากได้สีชมพูที่ว่าน่ารัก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  นี่ค่ะ ว่าไม่ได้ค่ะ ถึงมันจะตัวกระใจหนึ่งแค่นี้นะก็น่ารัก ได้ตรงนี้ค่ะ ตัวที่คนหาเยอะมากเลยนะกระต่าย คนไม่ค่อยอยากได้สีเขียว แต่นี่ค่ะลาบูบูลาบูบูลาบูลาบูลาบู ของพี่เจนะคะ จับจับอันแรกมาเลยก็ได้ตัวนี้เลยสิสีไม่ได้ secret เลย เหม็นมาก <laughs> เออไม่เหม็นไม่เหม็น นี่น่ารักเป็นล่าตัวนี้ ตัวใหญ่นี่ลองเทียบกัน โอ้ my god น่ารัก ตัวที่สองจับได้มันคือ พี่ส้มนะคะพี่ส้มส้มทั้งตัวเลยพี่ส้ม พี่ส้มทำท่าใหม่นะทำท่าอย่างนี้นะคะพี่ส้มนะคะ ใช่ปะเออใช่ เออถูกแล้ว เขาก็ยิ้มแต่เราจะเรียนเรียนแบบพี่ส้มกันนะคะพี่พี่อยากให้น้องสุดาทำ เขาทำนี้ <laughs> ไอ้ขำพี่ไม่ได้ได้ อืม มา อย่าจบคลิปต้องดูให้จบเลยค่ะพี่พี่ จะห้อยกันเลย จะเลือกสีที่มันเหมาะกับกระต่ายก็คือ ห้อยอย่างนี้
ให้ป้าทำให้ทำได้
ยากมากแต่เมื่อกี้น้องสุดาทำได้นะอุ้ย ไปยัดเข้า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 ไป รีบรีบเข้าไปเลยเลย ครั้งเดียวครั้งเดียว โอ้ได้แล้ว อุ้ยมือสั่นอุ้ยมือสั่น มาพี่ส้มก็ต้องพี่ส้มอยู่แล้ว อืม ไปข้างใน เออเธอไปได้แล้วพี่ส้มนะคะพี่ส้มก็อยู่กับพวกจาส้ม อืมขายอันนี้ขายอย่างละ ศูนย์บาทค่ะศูนย์บาท เออเอา แล้วตัวนี้อยู่ไหนล่ะ ช่างเถอะไม่เป็นไรหรอก ดูหน้าคนใส่นะพี่ๆดูหน้านะ เออเจ็บ เล็บ อ้อ อ๋อกุญแจมีกุญแจก็เลยว่าไม่มี เจ็บมือ สี่อันใส่ติดเลย เสร็จแล้ว อืมนี่ นี่ค่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยอย่างละห้าบาทห้าบาทเอา หายไปไหนอ่ะ อ๋อ เอาไปหาพี่ส้มไม่เจอ นี่นะคะเอาไหมคะพวงมาลัยค่ะ บ๊ายบายค่ะ อุ๊ย เลิน บ๊ายบายค่ะ ได้